นี่ครับหลังจากที่เราซอยเนื้อย่างเรียบร้อยแล้วครับใส่น้ำมันหอยเข้าไปครับ พร้อมด้วยกระเทียมนะครับ อีกอย่างครับอย่าลืมครับใบมะกรูดครับ นี่ครับใบมะกรูดครับอย่าลืมครับ คนให้มันเข้ากัน นะครับ มื้อนี้สูตรย่างเนื้อของทิดนุ้ยอีสานอินดี้ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เปิดราคาส่ำราคารถ รถขายบ้าน รถบ้าน
รายการต่อไปครับ ย่างเนื้อครับ นี่ ปรุงมาอย่างดีครับนุ่มๆหอมๆนะครับนี่ เบิ่งบ่ทันสุกก็เป็นตาแซ่บแล้วนะครับ เนื้อย่างก็สุกแล้วครับนี่ก็ กำลังซอยอยู่ครับพ่อครัวของเรานะครับ การซอยนี่ก็คือต้องซอยแบบ เฉลียงนะครับหรือว่าซอยแบบ เฉียงเฉียงเนี่ยจักหน่อยนะครับ ตอนเนื้อมันยังเป็นตาแซ่บนะครับ ได้เบิ่งลองมาดูพ่อครัว อย่าซอยนิ้วผมแล้วนะ โอ้อันนี้แบบมีเดียมครับ มีเดียมคือว่า สุกแน่บ่สุกแน่นะครับ แบบเพิ่มเพิ่มหวานหวาน
นี่แล้วก็อืม นั่นละโลด
ตอนเนื้อแบบ หอมๆควันออกนะครับเป็นตาแซ่บครับ อย่าเฝ้าเสื้อผมครับ ต้องมาลองกินเองนะครับ สูตรทิดนุ้ยอีสานอินดี้แน่นอนครับผม ผู้ใดเขียวห้างก็ที่ บ่สมควรต้องกินตอนใหญ่นะครับ ค้าเขียวเลยยุ่งเลยนะครับ โอ้สุดยอดครับ แซ่บมื้อนี้ นี่ครับ ทิดนุ้ยลงมือเองเลยเด้อบาทนี่ อ่า หอมนุ่มครับ นี่อาหารแลงของทิดนุ้ยอีสานอินดี้ครับมื้อ ยามมื้อแลง ฝนตกลิ้นนะครับ บรรยากาศดีๆย่างเนื้อครับ สุดยอดเบิดเมียงอยู่บ่งนี้ครับ